แหม รถเกิดอุบัติเหตุ โอ้ย ควันยังท่วมอยู่ครับ เพิ่งลงเมื่อกี้ครับ อยู่หน้าร้านเนี่ย หลับในเปล่า ตำรวจไม่ใช่ นี่ มันขึ้นมาแล้วบ่ ขึ้นมาไป โอ้ นี่
ติดต่อกับเพิ่นเลย รถยก
มีคู่ บ่มีคู่กรณี บ่ได้แจ้งบ่
บ่ บ่ได้ยากหยัง เพิ่นบ่ได้ฮอดตำรวจยาก เพิ่นสิเป็นซื่อ
อ๋อ ยกไปไส
คู่กรณีของหลวงแห่งบ่ได้หาย บ่มีคู่กรณี เพิ่นเฮ็ด ไปคุยกับเพิ่นเลยเด้อ เพิ่นสิยกไปไสน่ะ
ให้เพิ่นประสาน
อ๋อ
บอกเพิ่นน่ะนะ นี่ล่ะเพิ่น
โอ้ ครับ
เอารถขึ้นมา
เรียกไอ้มูลนิธิบ่
ฮะ
เข้าโรงพยาบาลเขา
รถผม รถผม
เอานั่งเก้าอี้มันนั่ง
บ่เฮ็ด
บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดหรอกครับ เพราะว่าผมกับผู้ไกล่เกลี่ยอยู่โรงพักยางตลาดนี่ล่ะ เออ เอารถไอ้ เอารถไอ้ขึ้นให้ผมเนี่ย เอา
กู้ได้ครับ
อู่ทางยางตลาดก็ได้ ผมหยัง ขอให้ขึ้นจากนี้กัน
ขึ้นจากนี้
ถ้าสมมุติว่ามันขับไปได้ ผมก็ขับเข้าไปอู่
ขับบ่ได้ดอก มันหม้อน้ำแตก
เหรอ
ครับ
แตกแล้ว มันคนตำรวจอยู่
โอ้ เสียหายเลยอันนี้
นั่งพักก่อน เดี๋ยวพี่เรียนนั่ง นั่ง นั่ง นั่ง
เจ็บหน้าเอิกว่า ไอ้ถุงลมมันระเบิดบ่ครับ ฮะปะ ถุงลมมันบ่มีบ่
ฮะ
ถุงลมมีบ่ บ่มีบ่
บ่ มีอยู่ครับ มีอยู่
มันบ่ระเบิดบ่
ผมก็บ่รู้จักว่ามันลงมาได้ปานนี้แหม เมื่อกี้
บ่ไปหาหมอกันบ่
บ่ บ่ บ่เป็นหยัง บ่
ไม่
ผมสตาร์ทเครื่องมาแล้วก็บ่เป็นหยัง ว่า
มันสิหม้อน้ำพวกมันสิแตก มันสิแตกอยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิยกไปยังไงก็คุยกับเพิ่นโลด
บ่ อยู่ไกลต่างๆ แต่มีรถยกต่างๆ ก็เอามา
มีอยู่ครับ รถอยู่ข้างในก็มีอยู่
เอามาเลย เอามาเลย เอามาเลย
เราไม่พูดแล้วนี่มันยาก
โอ้ย ผมมาแฮงคักอยู่นี่มันบ่นี่
ไม่พูดแล้วนี่ บ่ เราคุยกับเพิ่นโลด เรื่องรถยก
ครับ
โอ้
บ่ มันหัวแตก มันเลิกอยู่ได้น่ะ
บ่ เข้าใจ
บ่ไปหยิบก่อนบ่
เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ เข้าใจ ก็ส่ำนี้ก็บ่
ยังพลาสเตอร์ติดได้หรอก
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะยังสิไปโรงพยาบาลนี่ก็ได้
บ่ มันย่านไป ต้องไปเอ็กซเรย์อย่างนั้นเด้อครับ
เออ เข้าใจ
มันเลย
เข้าใจอยู่
อันนี้มันกระแทกแฮงอยู่ได้นี่
เอารถผมขึ้นไปซะก่อนแล้วก็จัง
ฮะ บ่ อยากให้เพิ่นไปหาหมออย่างก็รถยกไปไว้อู่ก่อนก็ได้ ในอันนั้นก็ได้ คือบ่ให้เพิ่นไปหาหมอก่อน
เราอยากเอาหนี เราอยากออกจากที่หม่องนี้ไปอยากเนี่ย เราจะเข้าอู่กลับบ้านเราพอดีเลย
โอ้
ตั้งได้ค่ะ คือว่าขับได้เนาะ ขับไป
โอ้ มันขับบ่ได้ดอก
แต่ว่ายกขึ้นจากนี่
ยกขึ้นจากนี้
รถลาก รถลาก รถลากไป
ลากไปไสเจ้าก็ไปนำเพิ่นเลยก็ได้ ว่ามุ้ยคู่ได้ยินบ่ยากดอก
อ๋อ ก็จังว่า
เออ มันของหลวงก็บ่ได้เสียหายหยัง ทางเส้นนี้ก็บ่เรื่อง
โอ้ย เกือบลงน้ำเลยเนาะ
อยู่ไสพ่อ อยู่บ้านเสียว รถยกอยู่ไส
ลงใส่นี่เลยเดี๋ยวนี้
เออ เอาฟ้าวมายกรถขึ้นมาไปส่งอู่หน่อยนะ รถอุบัติเหตุอยู่หน้าเฮือนเนี่ย
เขาก็มาลากขึ้นนี้ คู่กรณีก็บ่มี
ตกหลายเทื่ออยู่ อยู่นี่ก็ตกอยู่นี่ ตกซุปี
ตกคือกัน บางคนก็ตก
บ่ เพิ่นมีเวียนศีรษะบ่นั่น
ฮะ
มันบ่แม่นว่า
เพิ่นนั่งเพิ่นก็มังเพิ่นย่างอยู่นี่
โอ้ย อย่าเพิ่นวิน อย่าเพิ่นหยังนะ มัน
เลือดขึ้นที่หลัง
แม่น มันหัวกระแทกเด้นั่น บ่แม่นว่าอันนั้นเด้ ว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังนี่มัน ผมเห็นหลายอยู่เด้
แม่น
นี่หัวกระแทกไอ้พวงมาลัยนี่ พุ้นบ่ นี่ อันนี้คืออยู่นี่นี่
แม่นบ่
นี่ นี่ ฮอย หรืออยู่พุ้นบ่ มาจังใด
ลงมา มันลงมาจากพุ้นขึ้นหม่องนี่ ลงพุ้นก็ลงพี้
นี่มั้ง พุ้นบ่ บ่แม่นดอก อยู่นี่ล่ะ ป้า มาแต่พุ้นน่ะ แสดงว่ามาแล้วแล่นขึ้นเพิงเทิงนี่ติ มันคือมีฮอยอยู่นี่
มันแล่นลงมาเลย จวด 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 บูแซงมารถนี่
อ๋อ หลับบ่ครับ
ก็บ่หลับครับ ก็บ่หลับ
บ่ได้เบรกเลย แซงเข้ามา แซงเข้ามา มันลงมาเลย
แป๊บเดียวเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ
ลงมาเลยนี่
เสียหายเลยงานนี้
ข้อยเห็นมัน <laughs> แล่นลงมาจังซี่ จวด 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 ปึ้ม ลงนี่เลย พุ้นตั้งแต่
แต่เสียงมันก็บ่ดังดอก เพราะว่าผมก็อยู่นี่
ทางเขาหน้ามันกกพุ้นมันมา
มื้อนี้มีงานอยู่ไอ้เขื่อนอุบลรัตน์สำเพ็ง
คันมันเนิ่นน้อยนี่ก็เหินขึ้นพุ้นเลย คันมันมีอะไรแน่
ดีแล้วมัน
บ่มีวินมีหยังบ่ตาลายบ่ครับตอนนี้
บ่ บ่ครับ
คือว่ามันมีแอลกอฮอล์อยู่หั่น เพิ่นก็บ่มีอาการอีหยังอยู่
เออ มันมีอาการแม่นบ่ เพราะว่ามีแอลกอฮอล์อยู่แม่นบ่
เดี๋ยวรถยกกำลังมาครับ
กินเหล้ากิน